สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเคสศึกษานะครับ vios สองพันสิบ นะ
ก็
สายไฟ on สายออนสวิตช์นะครับ ฝั่งนี้มีแดงเหลือง แต่ไม่มีสาย on นะครับ เนี่ยปลั๊กเนี่ย ปลั๊กนี้ไม่มี เดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้
โทรศัพท์เจ้าเท่า
นี่นะครับ
ชื่อสังอย่าง
สายสอง สายเทา
ลองได้เจ้า
นี่นะ นี่สายสีเทา ฝั่งนี้นะครับ ของเครื่องเล่น
สร้างแล้วบ่
ต่อฝั่งนี้ไม่ได้ ดับ เปิดเครื่องเสียงดับนะครับ นี่นะ
ท้ายหน้านี่ก็ดัง
ไม่มีไฟเลี้ยงฝั่งนี้ ธรรมดารุ่นอื่นจะมีพวกสายสีเหลืองสีส้ม แต่รุ่นนี้ไม่มี
ยืนหนวด
อยู่ฝั่งนี้สีเทานะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ติดดิฟฟี่ นี่ครับ เพิ่งเคยเจอ
จัง
นะครับ